เพลงงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
สาวสำหน่อยค่อยหักค่ะ
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งวันหนึ่งล้านอยู่เป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่หนึ่งล้าน
หกแสนค่ะ
หกแสนกว่าแล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องสู้ผู้สุขคนจักหน่อยหนึ่งเนี่ยแล้วก็สิเก็บเก็บไปเลยคือวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่ง
แมนค่ะ วันที่หนึ่งค่ะกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วก็เชิญชวนพี่น้องนะครับรวมไปทำบุญอยู่บ้านอีหลาน้ำนะครับเพิ่นจัดบุญกฐินขึ้นอยู่เฮือนเพิ่นแล้วก็ร่วมพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมีล่ะจัดบุญขึ้น
วันที่หนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะวันที่สองเป็นรถแห่ของ
จ้ะ
อันสีเกตค่ะ
จัดสองมือ
แมนค่ะ
เป็นงานไทยปากพร้อมนะครับ น้องอุ๋งอิงเอ่อเป็นประธานเองกับแม่หน่อยก็พ่อเอกจัดเพื่อนนั้นเชิญชวน
สองมือ
เอฟ ซี แฟนคลับไปเอาบุญบ้านน้องคู่น้ำกันเด้อ
ไปน้ำกันได้จ้าเด้อไปหลวมทำบุญน้ำกัน
จ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอฟังหน่อยหนึ่งกับงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพิ่น
ลองได้ลองได้บ่พอ
ลองได้ลองเลย
เอาคันลองมันก็ต้องมีติบแล้วเนาะ
ฮะ มีติ๊บ เอาแต่เมียใส่
เอาติบจากพ่อนี่แล้ว
ฮะ
จากพ่อนี่แล้ว
ผมขอบท่านใดจักบาทหมอนอิงจักบาทมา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 ยืนได้หรออีก
เอา เอาคือยางนี้อะสัน
มันมันอย่างเสียติ๊บ
อันว่าเป็นหยังดอกคันบ่ให้ละ
สี่ละหมอนอิงเพิ่นว่าเบาน้ำไปหน่อยเสียหายเสียสิบด้วยสิล่ะ
คันบ่ให้ลาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ฟังเด้อ
ฟัง
คันบ่ให้ติบลาบ่เป็นหยังแต่ว่าให้ทีมงานลาเนี่ยนี่นี่นี่
ตาเหลี่ยมมองมองแมงแมงเลยสิบสี่สิบห้าคน
สงสารเพิ่นเนี่ย
เออ เออกำลังสิหาให้นี่ละเตา
อันพ่อแต่ให้เพิ่นได้ค่าเอ็มร้อยแน่แม่
เก็บรอยเพิ่นแจกฟรี
ไปเลยเด้อจ้า
ไปใส่
เอา สิฟังเพลงหยังสัน
สาวสมอยควายหัก
โอ้ย ไปบุษบาไว้เลยค่ะ
ฮะไปพุทธบาลเลยติ แรงตายจ้ะนั่น อันนี้แรงตายไปฟังเต็มๆอยู่วันที่หนึ่งนะครับมีการไลฟ์สดด้วยวันนั้น
แม่นค่ะ
หนึ่งสองสามพี่น้องครับ
โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม พลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลองมาแลงมาดม ทั่วทาง ป่า สุรินทร์ว่าไงจ้า เฮ้ สองมือโยนขึ้นไว้นะจ๊ะที่รักจ๋า ขอบคุณค่ะ มีเอวสายเอวนะคะในรอบนี้ ขอบคุณค่ะ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทางป่า แม่บุษบาจ๋า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปองไงใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยทรงสวยเกินใคร ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลมลีดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทางป่า เฮ้เฮ้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มีความสุขในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ อยู่น้ำสาวน้อยไปเดินเดินเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งเรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัว พอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคนไทยเขานั้นรังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ เป็นดังดอกไม้ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อยากไปลองงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคงคาเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลองมาแลงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลองมาแลงมาดมทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะ ทั่วทั้งป่า ขอบคุณค่ะส่งขอช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพบกับงานในช่วงน้ำเหลืองต่อก่อนนะคะเด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำเสนอนางเอกสาวจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางเอกฝ้ายนิลุบล
ละโซ